วันนี้จะพาทำข้าวผัดนะคะเพื่อนๆ เยลิซ่าก็ผัดข้าวจนจะสุกแล้วนะคะเยลิซ่าก็ใส่ถั่ว ไม่มีถั่วดำค่ะเยลิซ่าก็ใส่ถั่วแดงนะคะ เยลิซ่าก็อยากจะกินข้าวผัดค่ะ ก็ไม่มีใบตองนะคะ ก็ ผัดใกล้จะสุกแล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปห่อกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เยลิซ่าก็จะพามาทำข้าวต้มผัดนะคะข้าวต้มผัดต่างแดนไม่มีใบตองนะคะแต่ก็ประยุกต์เอาค่ะเพราะว่าอยากกิน ไม่มีใบตองเราก็สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆก็คือ ไม่ต้องใช้ใบตองค่ะเราก็ใช้ กระดาษฟอยล์นี่ค่ะทำเป็นใบตองนะคะอันนี้ครั้งแรกของเยลิซ่านะคะที่ทำข้าวต้มผัดเยลิซ่าเป็นคนที่ชอบข้าวต้มผัดมากๆนะคะเวลากลับไทยเยลิซ่าก็จะซื้อกิน เกือบจะทุกวันนะคะเพราะว่าชอบมากค่ะ ซื้อแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นพอเราจะกินเราก็มาอุ่นก็รสชาติก็อร่อยทีเดียวนะคะ ข้าวต้มผัด นี่ค่ะหน้าตาข้าวต้มผัดเยลิซ่าก็เป็นแบบนี้นะคะ เยลิซ่าก็ใส่ถั่วแดงนะคะเพราะว่าไม่มีถั่วดำค่ะดีกว่าไม่มีค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ใส่กะทิแล้วก็เยลิซ่าก็นึ่งข้าวเหนียวพอหมาดๆก็คือไม่ให้สุกมากเพราะว่า เม็ดจะทำให้เม็ดสวยนะคะถ้าเราเอาแช่ข้าวแล้วเราก็ไปผัดแล้วก็เม็ดข้าวก็จะหักนะคะก็ใช้วิธีก็นึ่งพอหมาดๆแล้วก็ข้าวก็จะเม็ดสวยนะคะเพื่อนวันนี้เยลิซ่าก็ ทำเยอะมากค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มาช่วยเยลิซ่าห่อเลยนะคะ เยลิซ่าก็จะใช้กระดาษฟอยล์นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเสียง รบกวนหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเยลิซ่าอยู่ห้องที่ใกล้แม่น้ำอะค่ะ นี่ค่ะเยลิซ่าก็จะห่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ ก็ห่อไม่มีใบตองค่ะ แต่ไม่มีใบตองเราก็สามารถทำข้าวต้มผัดกินได้ค่ะ พอมาอยู่ ต่างแดนแล้วก็ขนมไทยนี่อยากกินมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเยลิซ่าก็จะห่อประมาณนี้นะคะ เราก็ พันแน่นๆนะคะ นี่ค่ะ เยลิซ่าก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ก็เราก็เอาไปนึ่ง แต่ก็จะห่อไม่สวยเหมือนใบตองนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็มีข้าวต้มผัดที่อร่อยกินนะคะ เยลิซ่าไปร้านเวียดนาม ไม่มีถั่วดำค่ะเพื่อนๆก็อันนี้ก็เป็นถั่วแดงบ้านเรานะคะ ที่เยลิซ่าใช้ ลิซ่าก็จะไม่ใส่ข้าวเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวห่อใหญ่เกินไป ห่อที่สองค่ะ เอา อันนี้เยลิซ่าพันเอานะคะ เอาห่อแบบ พอดีค่ะ พอดีที่เราจะกินหมดนะคะ เราก็พันแน่นๆนะคะ ก็คือ อันหนึ่งก็กินอิ่มพอดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เราอยากกินเราก็เอามาอุ่นไมโครเวฟได้นะคะ ก็จะทำห่อที่แรกก็ห่อใหญ่นะคะเพื่อนเดี๋ยวก็ จะ ทำห่อไม่ใหญ่ก็จะเอาให้ พอดีที่เรากินอิ่มนะคะ ถ้าห่อใหญ่เกินไปเดี๋ยวกินไม่หมด นี่ค่ะเพื่อนๆก็คือ ทำง่ายๆค่ะ แต่ก็ อร่อยมีข้าวต้มผัด กินนะคะ เล็กเกินไป ไม่ต้องง้อใบตองค่ะ <laughs> ไม่ต้องง้อใบตองเพราะว่าไม่มีใบตองค่ะเพื่อนๆ ไม่ง้อเพราะว่าไม่มีใบตอง น้ำกะทิเราก็ใส่น้ำตาลทรายเรานี่แหละค่ะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วแต่เราจะ ชอบหวานน้อยหวานมากอะไรประมาณนี้ ก็จะไม่เห็นข้าวเยลิซ่านะคะ ก็เห็นแต่ <laughs> เยลิซ่าก็ใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคือประมาณนี้ค่ะ ก็ทำเป็นยาวๆเหมือน ห่อก็จะไม่สวยนะคะมันก็จะไม่สวยเหมือนใบตองนะคะ ไม่สวยแต่อร่อยค่ะ แต่ยังไม่ได้ชิมนะคะชิมข้าวแล้วล่ะค่ะแต่รสชาติก็อร่อยเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็ได้เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเราใช้ใบตองเขาก็จะหอมใบตอง อร่อยค่ะ แต่อันนี้เราก็ไม่มีนะคะ <laughs> ได้หลายอันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ 4-5 อันนะคะเยลิซ่าคิดว่า โอเคค่ะเพื่อนๆนาทีของเยลิซ่าก็ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวตอนที่เยลิซ่านึ่งเสร็จเยลิซ่าก็จะเอาให้กับเพื่อนๆชมนะคะว่าหน้าตาข้าวต้มผัดไม่มีใบตองเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาชิมตอนนึ่งเสร็จนะคะ ข้าวต้มผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ น่าอร่อยมากค่ะ แต่เยลิซ่าก็ ยังไม่ได้ชิมนะคะก็จะมาชิมให้กับเพื่อนๆชมนะคะว่าอร่อยแค่ไหน วันนี้เยลิซ่าไม่รู้กินอะไรนะคะอิ่มมากวันนี้ก็จะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะโอเคค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เยลิซ่าแกะออกจากกระดาษฟอยล์เขาก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ อันนี้เยลิซ่าว่าไปทำข้าวเหนียวปิ้งก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะเอาไปปิ้งอะค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อน ใส่ถั่ว ไม่แพ้ใบตองนะคะ กินคำใหญ่ไม่ได้ค่ะเพื่อนมันร้อน <laughs> ชิมให้ดูนะคะ ร้อนค่ะ อร่อยค่ะ ไม่มีใบตองเราก็ใช้กระดาษฟอยล์นี่แหละค่ะทำข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มผัดก็ <laughs> ชื่อเดียวกันนะคะแต่ทางอีสานก็จะเรียกข้าวต้มผัดนะคะ อร่อยค่ะ โอเคค่ะ ข้าวเต็มปากนะคะเพื่อนๆขอโทษที จะไปแล้วนะคะข้าวต้มผัดอร่อยมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงก็ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ช่วยได้ค่ะ ไม่แพ้ข้าวใบตองนะคะ แต่ใบตองของใบตองก็จะได้รสชาติที่หอมกว่านะคะ อันนี้ก็ เราก็มาประยุกต์ทำก็ดีกว่าไม่มีกินนะคะ เพื่อนๆลองทำดู โอเคค่ะ เพื่อนๆเยลิซ่าก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอของเยลิซ่า ทุกกำลังแรงใจเยลิซ่าขอขอบพระคุณมากนะคะ เพื่อนเก่าๆเพื่อนใหม่ๆเยลิซ่าก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ